วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอีกหนึ่งหัวข้อนะครับ นั่นคือหัวข้อเรื่องนะครับผมน้ำหนักของน้องๆ สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมอาร์นะครับแล้วก็น้องแพนด้านะครับสุดหล่อของเราวันนี้ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอีกหนึ่งหัวข้อนะครับ นั่นคือหัวข้อเรื่องนะครับผมน้ำหนักของน้องๆ หลายคนเห็นน้องปอมเนี่ยมีความขนฟูแบบนี้โอ้โหตัวนี้ห้าโลแน่นอน ตัวใหญ่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วจะบอกว่านะครับผมน้องปอมเนี่ย ขนสามารถเยอะได้ แต่น้ำหนักไม่ควรที่จะเยอะคำว่าไม่ควรที่จะเยอะอยู่ใน range ไหน ซึ่งแต่ละตัวเราจะมาวัด control range แบบนั้นไม่ได้นะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เพราะเราต้องเปรียบเทียบกับ sizing ด้วยครับ น้องบางตัวมีความสี่เหลี่ยมที่แบบเป็น square ที่ค่อนข้างสูงใหญ่หน่อย อย่างเงี้ยนะครับผมน้ำหนักเขาอาจจะอยู่ที่สามโล สามโลนิดๆยังถือว่าไม่อ้วนก็ได้เหมือนกัน แต่น้องคนไหนที่ตัวเล็กๆจะมาหนักสามโลแบบตัวนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเช็คน้ำหนักเราเช็คยังไง วิธีการครับผมอยู่จากด้านหลังของน้องตรงนี้นะครับ ดูจากด้านหลังตรงช่วงนี้ให้ทำมือแบบนี้ครับแล้วก็จิ้มเสียบเข้าไปเลย ถ้ามือของเรายังเป็นวงรีอยู่อ่าเป็นวงรีเนี่ยเหมือนหวีเนี่ยเป็นวงรีแบบนี้อยู่ แสดงว่าน้องไม่อ้วนนะครับ แต่ถ้าเราเอามือจับลงไปปุ๊บโอ้โหทั้งหนังทั้งอะไรหนามาก แล้วมือของเราอ้าออกมาเป็นแบบนี้ อ้าออกมากว้างเป็นแนวนี้ แสดงว่านั่นน้องอ้วนแล้วครับ ไม่ดีต่อสุขภาพ วิธีการเช็คอีกอย่างหนึ่งครับ เวลาเราปล่อยเขาวิ่งเล่นเนี่ยน้องที่มีสุขภาพที่ดีเขาจะวิ่งแบบพริ้ววิ่งสวยวิ่งตัวเบา จะเท้าแค่แตะพื้นเบาๆเท่านั้น แต่น้องที่อ้วนจะวิ่งตึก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 วิ่งแบบคอตกตกนะครับผมวิ่งแบบเหนื่อยเหนื่อยแล้วหายใจถี่แรง อย่างเงี้ยจะไม่ได้หายใจเบาแบบนี้นะครับ นั่นแสดงว่าอาการเหล่านั้นบ่งบอกแล้วว่าน้องมีความอ้วนนะครับ คุณพ่อคุณแม่อย่างเราๆนะครับ ก็ต้องดูแลยังไง วิธีการลดน้ำหนักนะครับ หนึ่งเรื่องขนมของขบเคี้ยวของเสริมเพิ่มเติมต่างๆ ที่มีความเป็นแป้งมีความเป็นขนม ผมขอตัดออกเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ งดไปก่อนเลย สองครับในหนึ่งเดือนแรกอยากให้ให้อาหารแค่หนึ่งมื้อเท่านั้น หนึ่งมื้อไม่ใช่แบบโอ้โหเอาสามมื้อมาทบเป็นหนึ่งมื้อไม่ใช่นะครับ ให้ในปริมาณของหนึ่งมื้อเพียงเท่านั้นเพื่อให้ลดน้ำหนักในช่วงนั้นก่อน เพราะอะไรเราต้องเร่งด่วนในการลดน้ำหนัก หนึ่ง น้องๆที่น้ำหนักเยอะครับมีข้อเสียระบบทางเดินหายใจการหายใจจะถี่แรงนะครับผม บางตัวมีภาวะหลอดลมตีบได้ด้วยน้ำหนักเยอะนะครับ ขาข้อสะบ้ามีปัญหาได้ในอนาคตนะครับขาข้อสะบ้ามีปัญหาได้ในอนาคตอาจเกิดภาวะช็อกนะครับผมหายใจไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยช็อกตายเสียชีวิตก็มีได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เราต้องเร่งด่วนในการควบคุมน้ำหนักของน้องๆหมาอ้วนไม่ได้บ่งบอกว่าเจ้าของเลี้ยงดีอันนี้ผมย้ำนะครับหมาอ้วนไม่ได้บ่งบอกว่าเจ้าของเลี้ยงดีนะครับผมเราไม่ได้ปล่อยให้น้องอ้วนแบบนั้นแล้วเราบอกว่าดีมันมีปัญหาสุขภาพต่อมากับเขานะครับการที่เราเลี้ยงน้องแบบนี้คุณจะเลี้ยงให้ขนคุณจะบำรุงเรื่องขนให้ขนคุณฟูคุณแน่นเป็นลูกบอลกลมใหญ่ขนาดไหนก็ได้แต่น้ำหนักคุณต้อง control ครับผมเพราะว่ามันมีผลต่อสุขภาพของน้องๆจริงๆนะครับวันนี้ก็จะมาพูดประมาณนี้อยากจะย้ำเตือนนะครับผมให้เห็นความสำคัญ ของการควบคุมน้ำหนักให้กับลูกๆที่บ้านการพาออกกำลังกายนะครับในช่วงแรกสำหรับน้องที่ยังน้ำหนักเยอะอยู่อาไม่แนะนำว่าให้เน้นการออกกำลังกายที่หักโหมจนเกินไปเช่นอุ้ยหลายคนอยากจะแบบว่าเอ่อให้น้องลดน้ำหนักเร็วๆพาวิ่งพาเดินพาทำกิจกรรมเยอะเกินไปด้วยตอนนั้นน้ำหนักน้องยังเยอะอยู่การวิ่งการเดินที่เยอะเกินไปอาจจะเป็นผลเสียต่อร่างกายของเขาได้นะครับเป็นผลเสียต่อร่างกายของเขาได้ดังนั้นเรามาลดอาหารลดขนมก่อนครับพอได้น้ำหนักที่โอเคแล้วอ่ะเราสามารถออกกำลังกายได้เพิ่มมากขึ้นแต่ช่วงที่เอ่อแรกๆเนี่ยก็พาเดินนิดๆหน่อยๆได้ไม่ต้องเยอะแต่ไม่ใช่โอ้โหเดินชั่วโมงสองชั่วโมงเงี้ยไม่ใช่นะครับผมการว่ายน้ำช่วยได้ไหมการว่ายน้ำก็ช่วยได้ครับแต่อย่างที่บอกไปว่าถ้าน้องยังน้ำหนักเยอะอยู่พยายามอย่าเพิ่งออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมอะไรที่มันมันมันหักโหมเกินไปเรามาลดน้ำหนักโดยการควบคุมอาหารให้น้องก่อนลดปริมาณอาหารเหลือหนึ่งมื้อลดพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยลง แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่เอาเลยนะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะฝากคลิปน้องไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ลากันไปแล้วสวัสดีครับ